สวัสดีครับคนทำกิน Channel นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำ วิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำ1เมนูปั่นนะฮะซึ่งเป็นภาคต่อจากข้าวโพดนมสดคาราเมลปั่นนะฮะในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้มีอะไรเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวโพดนะฮะนมสดนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะใช้น้ำผึ้งแทนนะครับ เป็นใช้น้ำผึ้งแทนตัวคาราเมล โอเคครับส่วนผสมที่เราใช้ก็จะมีนมสดเมจิพาสเจอไรส์นะครับนมข้นจืดนมข้นหวานนะครับข้าวโพดนะครับแล้วก็ จะมีตัวน้ำผึ้งนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เราทำในส่วนของนมสดเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะใช้นมข้นจืดที่ 30 ml นะครับ แล้วก็ใช้ นมข้นหวานนะครับ30 ml เช่นกันนะครับ ก็เราเติมนมข้นหวาน 30 ml ลงไปนะครับ จากนั้นก็ใช้นมสดเมจิพาสเจอไรส์นะครับ 30 ml เช่นกันส่วนผสมต่อไปนะครับที่เราจะใช้ก็ใช้น้ำผึ้งนะฮะประมาณ 10 ml นะครับก็พูดง่ายๆเลยก็คือน้ำผึ้งเอามาแทนคาราเมลในเมนูก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ชงส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะ หลังจากนั้นนะฮะให้เราตักน้ำแข็งในแก้ว 18 ออนซ์นะครับเทลงไปรอวันนี้ผมใช้น้ำแข็งบดนะครับเนื่องจาก หลังสงกรานต์แล้ว โรงน้ำแข็งนี่ขาดแคลนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็เติมส่วนผสมของนมน้ำผึ้งลงไปนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเติมข้าวโพดลงไปนะฮะประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับประมาณนี้ นี่นะครับ แล้วก็ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ หลังจากปั่นละเอียดแล้วก็ เทใส่แก้วพร้อมเสิร์ฟนะครับ วันนี้แก้วผมก็เป็นแบบแก้วธรรมดานะครับ อย่างที่บอกฮะช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ทุกอย่างขาดแคลนหมดเลย แล้วก็ใช้วันนี้ใช้แก้วเป็นแบบแก้วลอนนะฮะ18 ออนซ์ธรรมดาครับ โอเคครับผม เราอาจจะแต่งหน้าด้วยเม็ดข้าวโพดนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำผึ้งลงไป ด้านบนนะครับ ให้น้ำผึ้งค่อยๆไหลลงไปในส่วนผสมนะครับ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูข้าวโพดนมน้ำผึ้งนะครับในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมพูดคุยยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดที่ปุ่มรูปกระดิ่งข้างปุ่มติดตามเพื่อไม่พลาดเมนูใหม่ๆจากช่องคนทำกินนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ